คลิปนี้นะครับ ร้าน film a grain จะมา test การทำงานของกล้อง PENTAX Espio หนึ่งสามห้า M นะครับผม สี silver ตัวนี้นะครับผม ดูจากสภาพภายนอกนะครับก็ใหม่เลยนะครับผมริ้วรอยแทบหาไม่เจอเลยนะครับ ส่วน Serial Number เนี่ยจะเป็นเลข สามหนึ่งเจ็ดแปดสามสองแปด แต่เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ว่าถ้าใส่ถ่านแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ช่องใส่ถ่านจะอยู่ด้านล่างนะครับ ใกล้กับตรงนี้ Serial Number ตรงนี้นะครับผมเราก็ใช้ตัวหมุดจากสายคล้องนะครับผมเกี่ยว แบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับผมถ่านที่ใช้นะครับก็เป็น ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ ขนาดแบบนี้นะครับ ตัวเลขชื่อถ่านนะครับผมเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาใส่ฟิล์มนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ตัวเปิดแล้วก็สภาพด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สภาพด้านในก็ก็ยังใหม่อยู่นะครับผมฝุ่นอะไรก็น้อยมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ เรียกว่าเก็บรักษาได้ดีเลยนะครับผม แต่คือจุดเดียวนะครับที่เป็นตำหนิก็คือตรงนี้ หน้าจอ lcd ตรงนี้นะครับ ไม่ติดนะครับผม ปกติจะต้องขึ้นสถานะพวกฟิล์ม เลขนับฟิล์ม หรือวันที่บันทึกลงบนฟิล์มอะไรพวกนี้มันจะขึ้นมา แต่เนี้ยมันก็ไม่ขึ้นเนี่ยเมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับผมสำหรับเลนส์นะครับ ก็สภาพเลนส์ไม่ได้มีไม่มีฝ้าไม่มีรานะครับ ก็สภาพสะอาดนะครับผม แบบนี้นะอ่าแล้วเราจะถ่ายได้ไงก็กดถ่ายได้เลยนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย กล้องมันก็ standby ตรงนี้มันก็กระพริบกระพริบแบบนี้นะครับเราก็ถ่ายได้เลยแฟลชก็ติดปกตินะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะเกิดความหงุดหงิดตรงที่เราไม่รู้ว่าเราถ่ายไปกี่ภาพแล้วนะครับ แบบนี้ถ้าแสงพอมันก็จะไม่มีแฟลชออกมานะครับผมแล้วถ้าเราจะปิดแฟลชล่ะทำยังไงเราก็ใช้วิธีการนับนะครับผม กดไปสองทีนะครับผมปิดแฟลชนะครับผมตรงนี้มันก็จะปิดแฟลชตัวม่านชัตเตอร์นะครับ ก็เปิดปิดปกตินะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดกันไหมนะ แบบนี้นะครับ มันก็จะขยับ กดอีกทีนึงเป็นอะไร ก็จะเป็นโหมดแฟลชเหมือนกัน แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า มัน โหมดอะไร เป็นแบบแฟลชแบบไหนนะครับผม ก็ต้องใช้เวลาชาร์จแฟลชประมาณหนึ่งนะครับสำหรับตัวตัวนี้ เมื่อแฟลชยิงไปแล้วเนี่ย อ่ะ ถ้าจะยิงต่อนะครับ มันยังไม่ติด มันจะเตือนแบบนี้กระพริบ มันกำลังชาร์จแฟลชอยู่ เข้าใจว่า เมื่อยิงแฟลชไปแล้วแล้วไปกดเลยทันทีอะครับ พวกสถานะมันยังไม่เปลี่ยน มันจะมีสัญลักษณ์แล้วมันก็จะกระพริบกระพริบ เตือนอยู่ว่าจะไม่เปลี่ยน นะครับ ก็ต้องใช้วิธีการจับอย่างนี้ครับผม มันอาจจะลำบากในการใช้งานนิดนึงนะครับผม ถ้าเราจะเลือกปิดแฟลช ส่วนสำหรับอันนี้นะครับ เป็นแฟลชลดตาแดงในภาพนะครับผม มันก็จะมีแสงยิงนำออกมาก่อน ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ตั้งเวลาถ่าย กดไปทีนึงนะครับ กดถ่าย ไฟตรงนี้จะติดนะครับ รอประมาณ สิบ วินาทีนะครับ เมื่อใกล้ถ่ายแล้วเนี่ย มันจะกระพริบ แบบนี้นะครับผม ถ้าจะปิดแฟลชลดตาแดงนะครับ ก็ปิดได้ กดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็โหมด เอ เอฟ เมื่อกี้ยังไม่ได้ปิดตัว ตั้งเวลานะครับ มันก็จะเนี่ยนะครับ ปัญหาในการใช้งานมันก็จะอาจจะมีบ้างนะครับ แต่ถ้าเลือกที่จะถ่ายอย่างเดียวยิงอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช้งานง่าย นะครับผม ปิดตัวนี้นะครับ มันก็จะ ถ่ายได้ปกติ การซูมนะครับ มันก็ยังใช้งานได้ลื่นไหลปกตินะครับผม สำหรับภาพที่โฟกัสไม่เข้าเนี่ย มันก็จะกระพริบสีเขียวตรงเนี้ยที่ เอ เอฟ ตรงเนี้ย มันก็จะกระพริบ แต่กดถ่ายได้ปกตินะครับผม แต่ถ้าโฟกัสเข้าเนี่ย ถ้าโฟกัสเข้าตัว เอ เอฟ ตรงนี้มันก็จะ ไม่กระพริบนะครับผม มันก็จะเตือนด้วยว่าตรงสีแดงเนี้ยภาพที่ยิงออกไปถ่ายออกไปมันจะใช้แฟลชนะครับ อ่า วิธีสังเกตแฟลชอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เรากด half shutter นะครับ กดปุ่ม shutter ไปครึ่งหนึ่งเนี่ย นะครับ เราจะเห็นว่าตรง ตรงไฟตรงแฟลชเนี่ยครับ มันจะไม่ขึ้นมา แปลว่า ถ่ายออกไปเนี่ย มันไม่มีแฟลชแน่นอน แต่ถ้า เราเปลี่ยนปุ๊บ ตรงเนี้ยถ่ายออกไปมันก็จะมีแฟลชนะครับผม ถ้ามันสว่างพอมันจะไม่บอกว่าใช้แฟลชนะครับ แต่ถ้า สว่างไม่พอนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าได้ไหมครับ ถ้าสว่างไม่พอเนี่ยมันก็จะขึ้นเตือนว่าภาพที่จะภาพที่กำลังจะถ่ายเนี่ยมันจะมีแฟลชแน่ๆนะครับ ส่วนสถานะวันนี้ก็คือบอกว่ามันไม่โฟกัสหรือโฟกัสหาวัตถุที่โฟกัสไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเขียวแบบนี้หาวัตถุที่โฟกัสได้ภาพที่ออกไปจะเป็นการ จะมีแฟลชนะครับผม ส่วนปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นการมุมการเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบพาโนรามาแบบนี้นะครับ จะเป็นภาพมุม กว้างๆนะครับ แบบพาโน ถ้าจะเปลี่ยนก็ ดันไปข้างบนนะครับ เป็นมุมมองแบบปกติ แบบนี้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคครับ ฟังก์ชันก็ถือว่าใช้งานได้ ส่วนวันที่เนี่ยแน่นอนเลยก็ อาจจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ในการปรับเปลี่ยนวันที่ เพราะว่ามัน ตัวหน้าจอตัวนี้มันเสียไป นะครับ ก็เน้นถ่ายอย่างเดียวนะครับผม เมื่อถ่ายหมดม้วนเนี่ยก็จะรู้ได้ว่า มันจะกรอเองอัตโนมัตินะครับผม โอเค เมื่อถ่ายเสร็จแล้วนะครับ มันก็เสียงมันก็จะเงียบอย่างเงี้ย เมื่อกรอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิด ปิดหน้าเลนส์ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เปิดฝาหลัง เอาฟิล์มกลักฟิล์มเนี่ยออกมาได้เลย แล้วปิดไปเหมือนเดิม ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าใครเอาไปแบบห้อยคอแล้วก็ถือถ่ายเก๋ๆ ไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องการใช้หน้าจอตรงเนี้ย ผมว่าก็เป็นกล้องที่สวยสภาพดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ติดแค่เรื่องหน้าจอ lcd แค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตามเข้าไปดูใน Instagram ร้าน film a grain นะครับ หรือทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ